พี่เป๊กกี้ครับ ที่ผมมาในวันนี้ ผมอยากจะให้พี่เป๊กกี้ฟังเสียงดนตรี เพื่อให้พี่เป๊กกี้หลับฝันดีนะครับ
โอ้ย
นั่น
คุณกายเนี่ยไม่ใช่คนกรุงเทพไม่ใช่น่านไม่ใช่เชียงใหม่ไม่ใช่สุไหงโกลกแต่ว่าใช่เลยค่ะ
พี่ฟอยคะ
นั่น
ถ้าพี่ต้องการความช่วยเหลือเรียกหนูได้ทุกเมื่อเลยนะคะ
น้องปอแก้วเนี่ยนะจะเป็นกู้ภัยแล้วเนี่ยน้องยังกู้ใจพี่ไปด้วยจ้า
พี่โป้คะถ้าวันนี้พี่ไม่เลือกหนูร้องเพลงกับพี่หนูจะใช้ธนูที่มียิงพี่ฟอยค่ะ
เยี่ยม จังหวะเล่นตาดีด้วยนะ
อะไรของหนูเบอร์สี่หนูชื่ออะไรน้องฮันเตอร์
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์จะมายิงฉันชุดเธอเนี่ยรัดขนาดนี้เนี่ยไม่รัดธรรมดานะจ๊ะ
รัดอะไร
รัด you very much love you very much
ชอบชอบวันนี้ฟอย
รัดอยู่ไม่รู้
เวิร์ค
จริงพี่ไม่อยากพูดคำว่ารักให้รู้สึกดีหรอกแต่พี่จะทำดีให้รู้สึกรักแล้วกัน
พี่หนึ่งคะ
อุ้ย
ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ใช่คนเก่งที่จะชนะใจใคร แต่หนูขอเป็นคนทั่วไปที่ชนะใจพี่ได้ไหมคะ
สุด
อย่ายอมอย่ายอม
โยนมาแบบนี้
อาจารย์
ทำให้เด็กมันดู
พี่ก็ไม่ได้มาหลอกให้หนูรักแล้วเดินจากไปแต่พี่จะทำให้เบลล่ารักพี่หมดใจแล้วเราเดินไปด้วยกันนะจ๊ะ